ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ LadiiJane ค่ะ
เทปนี้ครับ ผมยกยอดให้เขาไปเลยเนื่องจากเอาเพื่อนเข้ามาอยากรู้อะไรถามอยากถามอะไรตอบ
มีผัวหรือยังคะ
มีผัวหรือยังคะ
โอ้โห ไม่น่าถามเลยตบกระโหลกร้าวเลย
ถือคนละถ้วยคุณถ้วยไหนผมถ้วยนี้ปั๊บแล้วเราเดี๋ยวเราหงายใต้ถ้วยให้อากล้องดูเลยโดยที่เราไม่ต้องดู หงายปรึบ
ถ้วยอะเลขอะไรมากสุด
เลข3เคยปรึกษาพ่อแม่ไหมเรื่องการทำงานว่าเฮ้ยเราอยากจะทำงานประจำ แล้วเราอยากจะควบคู่สตรีมเมอร์
หนู ชอบคุยกับตัวเองมากกว่า ไม่ค่อยชอบคุยกับเขาเพราะเขา
คุยกับตัวเองมึงเหลือเชื่อ
เอาใหม่
เอาใหม่ เฮ้ยเดินไปกระจกแล้วก็ซัดกันเลยสวัสดีเพื่อน
อย่างงี้
เจนสบายดีนะอย่างนี้เหรอ
คุยได้นะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์รายการเกรียนๆของคนเกมเกมครับวันนี้อยู่กับผมวินครับอยู่ที่ Ski365 พิธีกรรับเชิญผมรับปากกระดิบดีท้ายรายการเทปที่แล้วบอกเฮ้ยเป็นคุณใช่ไหมโอ้หนูมาแน่นอนค่ะตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยนะครับแต่ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้มารอแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเกี่ยวกับการเล่นสกีแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าผมเนี่ยจะพาแขกรับเชิญมาเล่นในสไตล์ไหนและแขกรับเชิญคนนี้บอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาครับเธอเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันเธอชื่อว่าเจนครับช่วงหน้าเจอกัน พิธีกรเรามาครับไปไหนมาครับเนี่ยกำลังเดินมาแนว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  ที่นี่เหรอ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญเราด้วยนะครับแป้งชมครับผม
มาถึงแล้วค่ะ
ในที่สุดเขาก็มาแล้วพิธีกรคู่ของผมเนี่ยนึกว่าเป็นแขกรับเชิญเนี่ยต้องมาช่วงนี้เนี่ยฮะ
เขาแบบ ที่หลังมันก็ดังกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าแขกรับเชิญในวันนี้ที่ชื่อคุณเจนเนี่ยเขาสนิทกับแป้งชมมากให้แป้งชมอัญเชิญเข้ามาเลยมีที่ไหนอะเร็วเชิญเข้ามา
เลดี้เจนจงมา มาสิบ้า
ก่อนอื่นนะครับให้คุณเจนแนะนำตัวกับแฟนๆรายการเราหน่อยฮะเกรียนเกมเมอร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ LadiiJane ค่ะ
ตีมเวลาอะไรเกมอะไร
stream ไปเรื่อยค่ะ แล้วแต่อารมณ์
ไม่มีตายตัว
ไม่มีแต่ตัว
แล้วแต่วันไหนอยากเล่นเกมอะไรก็เล่น
ใช่ใช่ก็คือว่าบางทีถ้าสมมติกำหนดเวลาไว้แล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นเกมมันก็จะเล่นเกมกับใครวะ
ก็เล่นคนเดียวไงเห็นเล่นคนเดียวตลอดเพราะไม่มีเพื่อนชีวิตเนี้ย
อ๋อ
เอาเว้ย
โอ้
เออจริงก็จริงก็จริงเออ
สบายแล้วผมไปต่อเลยเพื่อน
แล้วให้ผู้ชายแบกไง
อันนี้มันเรื่องปกติ
ผู้ชายเป็นคนแบกคุณ
หนูแบกเอง
นั่นนะเทปนี้ครับ ผมยกยอดให้เขาไปเลยเนื่องจากเอาเพื่อนเข้ามาอยากรู้อะไรถามอยากถามอะไรตอบ
มีผัวหรือยังคะ
มีผัวหรือยังคะ
โอ้โห ไม่น่าถามเลยตบกระโหลกร้าวเลย
มีแล้ว
ยังไม่มีค่ะ
ครับผม
มีแล้วค่ะ
อาจจะบอกอย่างนี้ครับวันนี้เราจะพาคุณเจนนะครับมาเล่นสกีเคยเล่นสกีมาก่อนหรือเปล่าในชีวิต
อืมไม่เคยค่ะ เคยเล่นแต่แบบ surf อะไรเงี้ย surfboard
โอ้คุณเล่น surfboard ได้คุณต้องมีการทรงตัว check balance ที่ดีมากดิ
มันไม่เหมือนกันพี่ อันนั้นมันยืนอย่างนี้ แล้วก็แบบอย่างนี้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 
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยังไงยังไงขออีกที ก่อนอื่นนะครับที่เราไม่เคยเล่นสกีนะคุณก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยคุณก็ไม่เคยถูกไหม
ค่ะ
ไม่เคย
เราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่นี่แหละขอเสียงปรบมือต้อนรับครูท็อปด้วยครับ
คุณท็อปบอกยืนน้ำลายยืดแล้วมันอะไรนะ
สวัสดีครับครูท็อปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูท็อปครับแบบนี้พอจะมีท่าไหนที่เข้าแก๊ปที่จะใช้เล่นสกีได้ไหมครับ
หนูถนัดท่าหมา
อาจจะต้องอย่างนี้
การกางขาครับ
ไง
ก็เบื้องต้นเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับ เราจะต้องหยุดมันให้ได้ก่อนเราต้องรู้วิธีการหยุด
หยุดมาให้ได้ ยังไงพอใกล้ๆแล้วเราก็อึบไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ถ้า อันนั้นน่าจะคนละหยุดแล้ว
เพื่อที่จะได้ต่อเนื่องไง
อ๋อ
อันนั้นน่าคนละหยุดแล้ว
คนละหยุด
เอาคนละหยุด
เพื่อหยุดสกีไม่ให้มันไปชน
ครับ
ไม่ให้มันล้มไม่ให้ชนกับชาวบ้านเขาอะไรโดยการกางขาออกเขาเรียกว่าท่า snowplow
ขยับขาไปดูตัวเอง
ตัววี
Snowplow กลางประมาณไหนครับว่าสมมติยังไม่มีสกีเราต้องทำท่ายืนเราต้องเป็นประมาณไหน
ก็มันอยู่ที่น้ำหนักของแต่ละบุคคลด้วยครับบางคนจะต้อง
ครับ
น้ำหนักเยอะต้องกางขามาก อันนี้เราบอกไม่ได้เราต้องประมาณโดย
อ๋อ
แล้วเรากาว
ประมาณ
อ๋อกลางขาอย่าง
เองเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็บีบปลายเท้าเข้ามาหากัน
นี้ บีบปลายเท้ามาหากันอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็เอียงเท้าเข้ามาเล็กน้อย
เอียงเท้ามาเล็กน้อยอย่างนี้อ๋อทุกคนก็ได้หมด
ใช่ครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ เราก็ต้องทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์
ครับ
เพราะว่าน้ำหนักสกีกับความยาวนี้มันจะทำให้เราเกร็ง
อันนี้ไหมนี่ไหมที่เราจะเล่นนี้ไหม
ใช่ใช่ครับมันจะ
อันนี้ไปดูอันนึงก่อนแล้วกันนะ
ทำให้เราเกร็งครับเวลาเราใส่ลงไป เราจะไม่สามารถควบคุมเท้าได้อย่างใจต้องการช่องนะครับช่องตรงนี้เอาไว้ใส่ลิ้นรองเท้านะครับ
อ๋อ นี่รองเท้าจะมีลิ้น
ลิ้นรองเท้า แล้วจากนั้นก็กดลงไปแล้วตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมา
ปึ๊บอ๋อคือล็อก
ก็ถือว่าเรียบร้อย
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปเตรียมพร้อมกันในเรื่องของการเล่นสกี365ที่นี่สเปลนะครับรังสิตใครที่ชื่นชอบเล่นมาได้เลยครับอยู่ประมาณชั้น3ทำไมถึงรู้เพราะเห็นป้ายอยู่ตรงนู้นชั้น3ขึ้นมาชั้น3ตรงบันไดเลื่อนเจอเลยครับสกี365 ใครที่ชอบการเล่นสกีไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเพราะช่วงนี้โควิดคุณมาที่นี่เลยครับกับสเปลรังสิตครับ
มาง่ายมาง่าย
เล่นได้เลยครับ
เล่นเลยครับไปครับ
มาใส่
มา
บทลงโทษก็เป็นกูแหละ
สกีข้างใน slope เลย
ไปครูค่อยๆไปนะ
พร้อมช้าๆก็
ฮะ คมคม ลาก่อนเด้อ
สบายสบาย ระดับเรา
ถ้าอยากจะหยุดก็ให้ใต้ใหญ่ๆกางออกเลย
ย่าหัวละ
หมุนตัวได้ไหม
ลำพังอย่างนี้จะไม่รอดจะหมุนตัว
ชิปหายแล้วไปไงอ่ะ
เห็นตัวอย่างสองคนแล้ว
นี่เราเลิกไหมฮะ เลิกเลยก็ได้ครู
ฮะ
เนื่องจากว่ากิจกรรมของเราในวันนี้นะครับเป็นการเล่นสกีบนลานเนี่ยมันไม่สามารถจะมาตัดสินหาผู้แพ้ชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเกมเพิ่ม
ทำไมเราไม่แข่งสกีอะพี่
มันคือ มันแข่งสกีไม่ได
ไม่ไหว
เอา
้
คือเรายังไม่ได้เชี่ยวชาญไงเราก็ไม่สามารถที่จะแบบทำการแข่งขัน
เหรอ กระจอกไง
จะ
จะแบบทำการแข่งขัน
กระจอกไง
ฮะ
เอาลูกปิงปองยัดปากมันดีกว่าจริงปะ
อันนี้ฮะเราจะมาวัดดวงกันก็คือให้เราโยนลูกปิงปองเนี่ยลงมาในถ้วยนี้โดยโยนทีละคน ลงมาในถ้วยถ้วยเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ใต้ถ้วยและเดี๋ยวตัวเลขเรามาเฉลยกันอีกทีหนึ่งว่ามันทำอะไร
ว่าจะโดนอะไรยังไง
อ่ะแขกรับเชิญโยนก่อนเลยครับเอาแค่ลูกเดียวนะลูกไหนลงแล้วลูกอื่นไม่ต้องโยนแล้วนะ
มึงไม่ได้กินข้าวมาหรอกูงง กูเยี่ยวยังแรงกว่ามึงโยนอีกอะ
โอ้โห โอ้โห
มันเด้ง
โอเค
ได้สักที
ไปชม
อีกแล้ว
คุณ นี่ ลูกแรกก็ลงแล้วอย่างเงี้ยดูท่า
ไปไหนอะ
มึงแดกข้าวเยอะเหรอ
เขาเรียกว่าท่าเยอะ
เฮ้ยลงแล้ว
หันหลังโยนหันหลังโยนเพื่อความปัง
เฮ้ยหันหลังโยนได้
เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยไวเนาะ
ถือคนละถ้วยคุณถ้วยไหนผมถ้วยนี้ปั๊บแล้วเราเดี๋ยวเราหงายใต้ถ้วยให้อากล้องดูเลยโดยที่เราไม่ต้องดู หงายฟรึบ หงายฟรึบ
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นครั้งแรกเว้ยพี่วิน
นะครับคือแขกรับเชิญนะจะต้อง โดน
What the fuck
บทลงโทษของเราครับมาเลยบทลงโทษ มันคือกระเทียมดำ3ลูก
ต้องกินกระเทียมดำ3ลูกนะคะ
3ลูก1 2 3เชิญครับ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรปะเขาเรียกว่ารางวัลแห่งความปากดีนะคะหนึ่งแมตช์
ใช่ คือคนก็บอกว่าอะไรนะเฮ้ยใครมีแผลเยอะที่สุดเฮ้ยชนะไปเลยกระจอกไง
เขาอยากแข่งแหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินกินพร้อมกันเลย3เม็ดเชื่อเราเดี๋ยวมีปัญหาถ้ากินเม็ดแรกมีปัญหาเดี๋ยวมันจะไม่กล้ากินเม็ดที่2อ้าว1
ทีเดียว
2 3ฮึบกรึบกรึบเคี้ยวกลับกลับเคี้ยวกลับกลับเคี้ยวกลับ
เดี๋ยว คนอื่นเขาก็โดน
บ้วนไม่ได้มันไม่มีบ้วนรายการเรามันกินมันหมดอะกลับ
เขาพ่นมันพ่นใส่หน้ากูทำไมวะ
กลับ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 
ก็โอเคอะ
นั่นอันนี้
จริงเหรอโอ้โหโอเค ถ้วยอะเลขอะไรมากสุด
เลข3 one two three และนี่คือช่วงท้องของเรานะครับเราจะมาแบบพิสดารครับพิธีกรเชิญผมมา เดี๋ยวต้องคนนี้ นี่ แวบโอ้โหโอ้โหโอ้โห คือไม่ได้เรียนที่อาจารย์เขาสอนนะว่าหยุดหรือเบรกก็ทำไง ช่วงท้องของเราครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งฮะกับคุณเจน LadiiJane ครับ เป็นไงบ้างวันนี้ไม่ได้สกีกับเรา
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่ามันเขาบอกว่าถ้าเราเล่นผิดเนี่ยมันจะปวดเข่าแรกๆปวดทุกคน
มันต้องเก่งเนาะ
เราไม่เคยเล่นเราเลยปวดเข่าและถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีไหมเราเคยเล่นแบบนี้มาไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยโอเคนะ
ใช่
อาชีวิตทำอะไรบ้างนอกจาก stream เพราะเนี่ยเราเห็นว่าเนี่ยเราออกมาเล่นทำกิจกรรมไม่เคยทำให้เลยแล้วนอกจาก stream ทำอะไรบ้างดีกว่า
เล่นเกม
เล่นเกม
ก็ stream ก็คือเล่นเกม
ก็เล่น stream
ก็ถ้ากูไม่ stream กูก็เล่นเกมอย่างเดียว
ไม่คือนอกจากอยู่หน้าจอดีกว่าอ่ะกูผิดเองแหละกูขอโทษ
อ่ะโอเค
เป็นไงมาไงถึงมาเป็นสตรีมเมอร์
มาเป็นสตรีมเมอร์
ตอนแรกเล่นเกมอย่างเดียวเพื่อนก็บอกว่ามึง stream ดิลอง stream ดู stream เลยก็เลยลองดู
แล้วผมถามนิดนึงว่าตอนที่คุณไปเรียนบริหารเนี่ยทำไม ถึงจับพลัดจับผลูมาทำสตรีมเมอร์แล้วไม่ได้ทำงานประจำที่แบบอุตส่าห์ไปซุ่มเรียนมา
ตอนนั้นน่ะเรียนบริหารแล้วมันเป็นเรียนแบบ full time
ครับ
เรียนจันทร์ถึงศุกร์ก็คือเรียนครบละ2
ครับ
ปีแล้วก็ตอนนั้นไปญี่ปุ่นสิ้นปีแล้วก็กลับมาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
จะสมัครงานแม่งเจอโควิด
อ๋อก็เลย stream
แล้ว stream ยาวๆ
ก็ stream ยาวๆมาจนถึงตอนนี้เลย
stream อะไรเป็นเกมแรกในการ stream
PUBG
PUBG
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้
Valorant
ก็เป็นเกมสายยิง stream ทุกวันนี้มีคนดูเยอะไหมครับ
ก็แล้วแต่ค่ะช่วงก่อนที่เด็กๆจะเปิดเทอมก็เยอะอยู่ก็เนาะ
เยอะเยอะ
ก็เยอะอยู่
ช่วงโควิดมีคนดู peak ๆเท่าไหร่
200มั้ง
นี่ peak แล้วเหรอแล้วถ้าเกิดไม่ peak เลยอะแย่
ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ50-60
ต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างเจนอะ stream ที่ Twitch อย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
ฐานคนดูเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายเยอะมากแล้วแบบบางทีเจนมันชอบเล่นเกมที่มันสวนกระแสชาวบ้านเขาอะเหมือนเกมที่มันมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยกูไปเล่นอีกเกมหนึ่งพอเขาเอาไปแล้วก็กลับ
ครับ อ่า
ก็ค่อยมาเล่น
มาเล่น Ragnarok เงี้ย แล้วพอตอนที่
อ๋อ
Valorant เปิดใหม่อีนี่ก็ไม่เล่นมาเล่นตอนที่มันเริ่มเอาไปเดือนนึงแล้วนี่ก็เหมือนมันเล่นตามใจตัวเองอะไม่ได้เล่นตามกระแสฉะนั้น
อืมใช่ใช่
เราชอบเล่นเกมอะไรก็จะเล่นตามนั้นไม่สนใจหรอกคนดูสนใจว่าเฮ้ยเราชอบในสิ่งที่ทำเราอยาก
ใช่
เราเล่น
จะลองในเกมนี้เป็นตัวเองดีที่สุด
เป็นตัวของตัวเอง ค่ะใช่
ใช่
ถ้าเกิดสถานการณ์เป็นปกติเนี่ยคุณจะอยากที่จะเลือกกลับไปทำงานประจำไหม
คิดว่าจะทำสองอย่างค่ะคิดว่าจะไปหางานที่แบบ เรารู้สึกชอบอะหนูอะส่วนตัวคือชอบงานสายวิศวะนะ
และอยากจะไปทำงานตามสายได้ไหม
อยากค่ะว่าจริงๆแล้วอะชอบ
ชอบรถยนต์
ชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชาย อ่ะครับผม
ไม่ได้เกี่ยว แล้วเคยได้ลองยังคือเรียนมาเราจบปริญญาตรีมาก่อนที่จะ
ลองกับผู้ชาย
ลอง
ไม่ได้เข้าและสาระไม่มีอยู่จริง
ต่อปกติ
อ่า
stream วันละกี่ชั่วโมง
8
ก็ถ้าเกิดมาทำงานประจำก็จะเหลือ 4รายได้จากการ
ใช่
stream ตอนนี้ อยู่ได้ไหม
ก็อยู่ได้แต่แค่รู้สึกว่าเราจบโทมามันควรจะเยอะกว่านี้คือหนูก็ไม่ได้แบบว่าเป็นช่องที่แบบดังหรือว่าได้อะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยปรึกษาพ่อแม่ไหมเรื่องการทำงานว่าเฮ้ยเราอยากจะทำงานประจำ แล้วเราอยากจะควบคู่สตรีมเมอร์
หนู ชอบคุยกับตัวเองมากกว่าไม่ค่อยชอบคุยกับเขาเพราะเขา
คุยกับตัวเอง มึงเหลือเชื่อ
เอาใหม่
เอาใหม่ เฮ้ยเดินไปกระจกแล้วก็ซัดกันเลยสวัสดีเพื่อน
อย่างงี้
เจนสบายดีนะนี่เหรอ
คุยได้นะ
อ่ะแล้วนอกจากนี้ครับพูดถึงเรื่องความรักบ้างชีวิตส่วนตัว happy ไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเหมือนกัน
เรื่อยๆมันเป็นยังไงวะ ก็
มึงก็ไปเรื่อยๆ
มึงกูก็นอนตื่นมา stream เสร็จนอนมึงจะเอาอะไรไปหวือหวาวะ
แฟนเป็นใครแฟนเป็นใคร
แฟนเป็นใคร
ก็บอสเซนค่ะ stream เหมือนกัน
ไม่พูดถึงผู้ชายแล้วเพื่อนสนิทคุณดีกว่า เพื่อนสนิทคุณใคร
ก็มีหนูอิมเอมแล้วก็มีอีนี่
ไม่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  มาคำถามหนูเลยดีกว่าง่ายสุดสมมุติถ้าจะมีแบบน้องใหม่ไฟแรงอยากมา
อ่ะ
stream เงี้ยจะต้องเริ่มต้นยังไง
อ่ะ
อยากให้ stream ในสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวเองอะค่ะแบบว่าตัวเองอยาก
อืม
แบบคุยกับตัวเองในกระจกไอ้เจนสวัสดีสวัสดีสวัสดีอย่างเงี้ย
เล่น
ตัวเองเป็นตัวเองตัวเองเป็นตัวเอง
คิดว่าเป็นตัวของตัวเองอะดีสุดอยากเล่นเกมอะไรคือถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวกระแสเนี้ยมันก็ดีแต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบเกมนี้กูไม่ชอบก็อยากให้เป็นตัวของตัวเองว่า
อืม
ถ้าเล่นเกมที่เราชอบเราจะมีความสุข
อืม
ก็คือ นั่นแหละค่ะถ้าคุณอยากทำ full time streamer เนี่ย
อ่ะ
มัน cover ชีวิตประจำวันคุณได้ไหม
อืม
ทำไปเรื่อยๆก่อนมันต้องทำไปเรื่อยๆก่อนมันต้องใช้ระยะเวลาไม่มีอะไรที่แบบว่าคุณมาแล้วคุณจะแบบเดินเลย
กี่เดือนถึงจะตัดสินได้ว่าเฮ้ยแม่งใช่เฮ้ยแม่งไม่ใช่ว่ะ
เอาจริงสำหรับลี่นะสำหรับหนูนะ8
อยู่ที่ความรู้สึกว่ะ
เดือนครึ่งปียังถือว่า6
8 เดือน
เดือนยังถือว่า มันยังแบบ
ยังไม่เห็น
ยังใหม่อ่ะแต่ถ้า1
ยังไม่เห็น
ปีแล้วหนูว่ามันเริ่มเสียเวลาชีวิตกับการที่เราวนลูปอยู่ที่เดิมโดยที่ไม่มีการพัฒนา
อืม
คนที่เป็นสตรีมเมอร์นี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเชี่ยวกับตัวเองมากนะเพราะมันคือการทำซ้ำทุกวัน
ใช่ ใช่
ใช่
เหมือนเดิมทุกวัน
ถ้าใครบอกว่าสตรีมเมอร์งานง่ายงานเบาไม่จริง
ไม่จริง
มันคุณ ถ้าสมมุติว่าทำงานประจำเนี่ยยังมีเวลาพักก็คือมันไม่ต้องที่จะแบบโฟกัสที่งานตลอดเวลาแต่อันเนี้ยกูต้องโฟกัสที่เกมตลอดเวลา
อ่า
แล้วคือ entertain ด้วยมันเหนื่อย
ทำงาน สุดท้ายนี้ครับอยากให้เจนเนี่ยฝากทุกอย่างของเราเนี่ยที่อยากให้แฟนๆรายการ GREANGAME เข้าไปติดตาม
ได้ค่ะก็มีทาง Twitch นะคะ twitch.tv/ladiijane นะคะ ladiijane นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage ก็ LadiiJane เหมือนกัน ladiijane ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
ฝากช่องของเธอไว้ด้วยนะครับและสำหรับใครฮะที่อยากได้เป็นของรางวัลจากรายการเกรียนเกมเมอร์คุณอย่าลืมครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะครับกับเกรียนเกมของเราฮะแค่นี้ครับคุณแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยฮะตอนแชร์ RB88 RB8 Thailand Fan Club RB88 eSport นะครับแล้วก็แฮชแท็กเกรียนเกมแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยปั๊บคุณส่งมาที่ LINE แอดเราครับ @เกรียน_game ส่งมาปั๊บแค่นี้คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลของเราแล้วนะครับและพบกับรายการเราใหม่ได้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 5 โมงเย็นฮะขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยครับกับ Ski365 Spell ขอบคุณพิธีกรรับเชิญเราด้วยแป้งชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครฮะอยากให้แขกรับเชิญเราในเทปหน้าเป็นท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์มาใน Facebook Fanpage ของเรากับเกรียนเกมครับวันนี้เรา3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลาแบบเป็นสไตล์แป้งชม นั่นน่ะ นี่ <laughs> ลาแบบสไตล์เจน บ้าเหมือนกันต้องได้
ไม่เคย
ไม่เป็นไรลาแบบสไตล์เจนเฮ้ยไปก่อนเจน
ไม่ใช่
โอเคนะ
พี่วินเอาจริงว่าคือหนูแบบ เอาจริงหนูเพิ่งรู้นะว่าเพื่อนหนูเป็นแบบเนี้ยเอาจริงปะ
มึงห้ามคุยกับตัวเองนะคุณผู้ชม
ไม่แต่หนูไม่เคยแบบเฮ้ยแป้งวันนี้ไปไหนดีวะ
ไม่ใช่
ไม่แบบแป้งหนึ่งแป้งสองวันนี้มึงจะไปไหนอะเฮ้ยดอกกูว่าไปสวนสยามดีปะแต่กูว่าดรีมเวิลด์ดีกว่ามึงเชื่อกูปะ
มึงกูก็ไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้แต่กูอยากกินราเมงมึงจะกินปะกูปะแต่วันนี้มึงนัดเพื่อนไปกินริวเก้านี่หมูกระทะเอ้าไหนบอกไปชิงลายเซ็นไง
พอแล้ว
ไม่
พอแล้ว
สรุปแล้วคือไอเนี่ยไม่บ้าไอเนี่ยนะบ้า